ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับช่วงนี้
นี่แหละเมืองไทยนะคะพาไปเอาใจคนเหนือกันบ้างนะคะพาไปดูศิลปะการแสดงนะคะหุ่นเชิดหนานแถมถือว่าเป็นการแสดงหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ในจังหวัดพะเยา
ครับ ครับ โอ้โห ปกติเรามักจะได้ยินแต่หุ่นละครเล็กหุ่นสายเสมานะครับนี่ก็ถือว่าเป็นศิลปะพื้นบ้านอีกหนึ่งแขนง
อ่า แล้วก็มีชื่อด้วยนะคะสำหรับหุ่นเชิดนะคะหนานแถมถือเป็นศิลปะหนึ่งเดียวที่ยังคงเหลืออยู่แล้วก็อนุรักษ์เอาไว้สำหรับที่จังหวัดพะเยานะคะจะมีความสวยงามแล้วก็มีการใช้วิถีชีวิตชาวบ้านเนี่ยมาร่วมแสดงยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไปติดตามจากรายงานค่ะ
ครับ ครับแล้วเดี๋ยวเราสองคนลาไปเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลีลาการเชิดหุ่นสายให้เต้นรำประกอบเพลงของนายธีรศาสตร์เจริญสุขหรือหนานแถมปราชญ์ท้องถิ่นวัย หกสิบสี่ ปีในตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาซึ่งได้นำหุ่นสายที่ประดิษฐ์เองออกมาแสดงเป็นครั้งแรกในบริเวณหน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงามเมืองริมกวานพะเยาซึ่งสร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็นพอสมควรค่ะโดยหนานแถมอยู่ในแวดวงศิลปะของพะเยามานานเป็นศิลปินที่ยังคงรักษาศิลปะหุ่นสายนี้ไว้เป็นอย่างดีค่ะ
เป็นหุ่นที่ผลิตขึ้นเอง พยายามทดลองผิดถูกอยู่หลายปีจนถึงปัจจุบัน จึงได้กล้านำออกแสดง ทุกวันนี้หุ่นที่ทำมีอยู่สองชนิดครับคือหุ่นที่ทำจากไม้กับหุ่นที่ทำจากโฟม หุ่นที่ทำจากไม้จะจะเน้นหนักไปทางความละเอียดมากกว่าหุ่นโฟมหุ่นโฟมจะเน้นหนักไปทางแค่ เต้น ก็มีเจตนาที่อยากจะให้เยาวชนหรือว่าผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษา สืบทอดต่อไปเพื่อให้เป็นมรดกและศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดพะเยาของเราต่อไป
และจากการอนุรักษ์หุ่นสายของหนานแถมทำให้ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนภาคเหนือและของจังหวัดพะเยาเข้าร่วมการแข่งขันในเทศกาลหุ่นนานาชาติซึ่งเป็นการแข่งขันหุ่นสายระดับโลกจากคณะหุ่นทั่วโลก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คณะจาก เจ็ดสิบสี่ ประเทศโดยปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันที่กรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ ซึ่งหนานแถมนะคะ พร้อมด้วยหุ่นสายตัวเก่งสามตัวคือคำปัน จันตา และจิมมี่ หุ่นสายร้องเล่นเต้น จะไปแสดงความสามารถและก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยค่ะ สำหรับนายธีรศาสตร์เจริญสุขหรือหนานแถมนั้น ถือได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวของจังหวัดพะเยา และหนึ่งเดียวของภาคเหนือที่ยังสืบทอดหุ่นสายไว้ให้คงอยู่ เป็นมรดกวัฒนธรรมของคนรุ่นหลัง ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไร้ผู้สานต่อ แต่หนานแถมก็อยากที่จะอนุรักษ์ไว้ เพื่อให้คนที่สนใจได้ศึกษาต่อไปค่ะ